สวัสดีครับ ผมนายช่างทำสวนนะครับ ตรงนี้เป็นนะครับรูที่ หนอนนะครับ ด้วงหนวดยาวนะครับได้มานะครับกัดกินนะครับ บริเวณต้นขนุนนะครับ วันนี้ผมจะมาอุดนะครับ อุดรูนี้กันนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้อุดนะครับ ก็จะเป็นนะครับสเปรย์โฟมตัวนี้นะครับ นะครับ ก็จะยิงโฟมเข้าไปในรูนี้นะครับ ก็ จะเป็นการอุดนะครับ อุดนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับแหย่เข้าไปเลยนะครับ ก็ แล้วก็กดนะครับ ออกแรงหน่อยนะครับ โฟมก็จะไปขยายตัวนะครับ ข้างในรูนะครับ ขึ้นมาคอยดูนะครับ เนี่ยครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็เป็น อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ในการนะครับปิดบาดแผลนะครับ จากการทำลายของนะครับ ของตัวด้วงหนวดยาวนะครับ ที่เข้าไปกัดกินนะครับ บริเวณ ต้นขนุนนะครับ ก็ฝากไว้นะครับเป็นอีกนะครับ วิธีการหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ชาวสวนทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ